สวัสดีค่ะมื้อนี้นะคะแม่ต่ายพาลุยนะคะ มาเว้าถึงเรื่องวัคซีนควบคุมโรคลัมปีสกินนะคะข้อมูลดีๆนะคะ จากกรมปศุสัตว์นะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ มีคำถามแล้วก็มีคำตอบให้พี่น้องฟังนะคะ คำถามข้อแรกนะคะ วัคซีนที่จะนำเข้ามาใส่เป็นวัคซีนชนิดใดนะคะคำตอบวัคซีนที่จะนำเข้ามาใส่ควบคุมโรคในประเทศไทยนะคะ เป็นวัคซีนเชื้อเป็นอ่อนฤทธิ์นะคะ ตามที่เราเห็นในภาพนะจะเป็นลัมปีแวกนะคะ สีแดงสีน้ำเงินประมาณนี้นะคะ ต่อไปคำถามที่2นะคะเฮาสิฮู้ได้จังใดนะคะ ว่าวัคซีนที่กรมปศุสัตว์สั่งซื้อเข้ามาจากต่างประเทศนะคะ จะตรงกับเชื้อที่ระบาดในประเทศไทยนะคะ คำตอบนะคะกรมปศุสัตว์นะคะ ได้ตรวจวิเคราะห์ความสัมพันธ์ทางพันธุกรรมของเชื้อที่ระบาดนะคะ ในพื้นที่กับเชื้อที่ในการผลิตวัคซีนนะ แล้วพบว่ามีความใกล้เคียงกันนะคะ คำถามที่3นะคะ กลุ่มสัตว์กลุ่มใดนะคะ ที่จะฉีดวัคซีนได้นะคะคำตอบก็คือสัตว์ที่จะฉีดวัคซีนได้นะคะ ต้องเป็นสัตว์ที่มีสุขภาพแข็งแรงเท่านั้นนะคะ แล้วก็บ่อยู่ในฝูงที่กำลังมีสัตว์ที่เป็นลัมปีสกินอยู่นะคะ คำถามต่อไปนะ พื้นที่ที่กำหนดให้ใส่วัคซีนนะคะ คือหม่องใดแน่ คำตอบก็คือว่าเป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงในการติดเชื้อสูงนะคะ เช่นพื้นที่ที่มีการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายหนาแน่นนะและเป็นพื้นที่ที่มีการเคลื่อนย้ายสัตว์เข้าออกหลายนะคะ ข้อที่5นะคะ การเก็บรักษาวัคซีนต้องเฮ็ดจังใดนะคะ คำตอบก็คือว่าการเก็บวัคซีนนะคะ ให้เก็บอยู่ในอุณหภูมิ 2-8 องศานะคะ เพราะว่าวัคซีนเป็นวัคซีนเชื้อเป็นฤทธิ์อ่อนนะคะหากดูแลบ่ดีอาจสิเฮ็ดให้วัคซีนเสื่อมคุณภาพ หรืออาจจะบ่สามารถกระตุ้นให้สัตว์สร้างภูมิคุ้มกันได้ดีตามต้องการนะคะ คำถามข้อต่อไปนะคะ หลังจากการฉีดวัคซีนนะคะ สัตว์จะใช้เวลาจักมื้อนะคะ จึงจะสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันโรคได้นะคะคำตอบก็คือว่าประมาณ 3 สัปดาห์นะคะ ดังนั้นนะคะ ในช่วงที่สัตว์ยังบ่ทันมีภูมิคุ้มกันจึงจำเป็นที่เฮาจะต้องป้องกันสัตว์จากการติดเชื้อนะคะ โดยการป้องกันนะคะ ความปลอดภัยของมันนะ คือการกางมุ้งแน่ใส่ยาฆ่าแมลงนะคะ ยาไล่แมลงนะคะ ให้เพิ่นไปก่อนนะ ต่อไปคำถามข้อที่7นะคะ ฟาร์มที่กำลังเกิดโรคนะจะฉีดวัคซีนได้บ่นะคะคำตอบก็คือว่าบ่ควรฉีดนะคะเนื่องจากสัตว์ติดเชื้อนะคะแล้วยังบ่ทันได้มีการแสดงอาการคันเฮาฉีดวัคซีนเข้าไปนะจะเฮ็ดให้สัตว์นะแสดงอาการป่วยภายหลังจากการฉีดได้นะคะและอาจจะเกิดการกลายพันธุ์ของเชื้อไวรัสได้นะคะ คำถามข้อที่8นะคะ สัตว์ที่เศร้าป่วยแล้วนะคะจำเป็นบ่ที่ต้องฉีดวัคซีนนะคะ คำตอบก็คือว่ายังบ่ทันได้จำเป็นนะคะเนื่องจากสัตว์ที่เศร้าหรือว่าหายป่วยแล้วนะร่างกายเพิ่นจะมีภูมิคุ้มกันต่อเชื้อโรคอยู่แล้วนะคะเป็นระยะเวลา ประมาณ150มื้อนะคะหรือประมาณ5เดือนนั่นเองนะคะ คำถามข้อที่9นะคะ คันฉีดวัคซีนเข็มที่1แล้วนะคะอีกโดนปานใดค่อยสิได้ฉีดอีกนะคะ คำตอบก็คือว่าตามเอกสารแนะนำของวัคซีนนะคะให้ฉีดปีละเทื่อนะคะ ปีหนึ่งฉีดเทื่อหนึ่งค่ะพี่น้อง คำถามข้อต่อไปหลังจากฉีดวัคซีนแล้วต้องมีวิธีการหลักปฏิบัติจังใดนะคะข้อ1นะคะ งดนำสัตว์นะคะเข้าโรงฆ่าเพื่อนำเนื้อไปบริโภคนะคะในระยะเวลา21มื้อ2นะคะงดเคลื่อนย้ายสัตว์นะคะออกจากฟาร์มเป็นระยะเวลาเดือนหนึ่ง3นะคะป้องกันและลด แมลงพาหะในฟาร์มเฮานะคะการกางมุ้งการใส่ยาไล่แมลงยาฆ่าแมลงนะคะ คำถามข้อต่อไปนะคะหลังจากการฉีดวัคซีนแล้วนะคะสิมีผลข้างเคียงจังไดแน่นะคะคำตอบก็คือว่าอาจจะมีไข้ มีตุ่มนูนขึ้นตรงผิวหนังนะคะต่อมน้ำเหลืองบวมมีน้ำมูกมีน้ำตานะคะนี่เป็นอาการของโรคลัมปีสกินเลยเด้แต่ว่ามันอาจจะเกิดขึ้นหลังจากการฉีดวัคซีนได้นะคะต่อไปนะคะเป็นคำถามข้อสุดท้ายนะคะประเทศไทยมีนโยบายที่จะผลิตวัคซีนเองบ่นะคะ คำตอบก็คือว่ากรมปศุสัตว์นะคะได้มีการนำเชื้อไวรัสที่มีการระบาดในประเทศไทยเฮานะคะสำหรับใส่ในการผลิตวัคซีนซึ่งอยู่ในระหว่างการพัฒนาเพื่อความมั่นคงทางวัคซีนนะคะ นี่เป็นข้อมูลดีๆนะคะเกี่ยวกับเรื่องวัคซีนโรคลัมปีสกินนะคะที่แม่ต่ายนำมาฝากพี่น้องเลี้ยงงัวเฮานะคะจังใดก็ขอบคุณนะคะข้อมูลดีๆนะคะบ่ว่าสิเป็นกรมปศุสัตว์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะแล้วก็คณะสัตวแพทย์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ แล้วก็จังใดก็อย่าลืมกดติดตามช่องแม่ต่ายพาลุยนะคะจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะ คลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย